สบายดีพี่น้อง พบพ้อกันกับช่องนั้นๆคือเก่าเนาะพี่น้อง
เป็นพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องกินข้าวแลงนำกันเด้อ
โอเคเลยพี่น้อง
มีแกงหน่อไม้พี่น้อง
คนเคลียร์คุณครบ
แกงหน่อไม้แล้วก็ป่นกบ ปิ้งเขียดพี่น้องส้มผักเสี้ยน เมนูเก่าๆเนาะมีแต่เขียดแต่กบยามนี้เนาะ
คุณครบ
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องให้นำเสนอในเมนูเก่าๆเนาะ
คุณเจอพี่น้อง คุณเจอที่ทำกันได้ หาซับพี่น้อง
โอ้บ่พากก็ได้แล้วช่องเจ้านะ มีแต่เฮาแล้วสิพากช่องเจ้า เพราะ
หักซ่องเดิม แล้วจะใช้อมพี่น้อง
เพราะว่าช่องเจ้ามันคนติดตามอยู่แล้วเนาะ เอฟ ซี เจ้าหลายอยู่แล้ว
นี่มันติดตามพี่น้อง จะทำอะไรนะ
เอฟ ซี ลุงจ้อยก็อย่าลืม เข้ามากดไลค์กดแชร์ช่องนั้นๆให้เด้อพี่น้องเอ้ย กดติดตามเด้อ
เสียพี่น้องนะ
หลั่งไหลกันเข้ามาเด้อพี่น้องช่วยสนับสนุนให้เด้อ บ่ฮู้ว่าสิผ่านหรือบ่ผ่านแหละพี่น้องเฮ็ดไปนี่แหละ
เมื่อปั้นใส่ พอแป๊บนึง
ถ้ามันบ่ผ่านก็คือว่า สิได้เริ่มต้นใหม่เนาะขอให้มันผ่านก็ไคเนาะ เพราะว่าในการเฮ็ด YouTube นี่มันบ่ง่าย ก็อาศัยพ่อแม่พี่น้องแหละเข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ
แซ่บแห้งพี่น้อง
มามาพี่น้องมา ข้าวแลงพี่น้อง
นี่ข้าวแรงพี่น้อง ผมผมแรง
ฝนตกพี่น้องสิได้ไปหาก้านกบก้านเขียดอีกแล้วเนาะมื้อนี้
นี่ตะเกียบ
ถ้าฟ้าบ่เลื่อมก็สิได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งอยู่เนาะพี่น้อง ไปหาก้านกบก้านเขียดอีกแล้วมื้อนี้ก็
เป็นเขียดพี่น้องไอ้เป็นหู
<laughs> ขอให้โชคให้มาเนาะไปหาอยู่หากินก่อน
กันพยายามกินเขียดครับ ผมแม่นทำ มาได้พี่น้องไอ้
คอมเมนต์เข้ามาแล้วเจ็บอะไรบาดนี้
ชอบ
ผากไปก็บ่ได้ในช่วงโควิดช่วงนี้
จะไปอยู่คอมเมนต์พี่น้องอยู่ช่องเฮาเด้อพี่น้องเด้ออยู่ช่องเฮา ถ้าคอมเมนต์นะ
มี เอฟ ซี เจ้าคอมเมนต์มาอยู่ในช่องเจ้านะ เขาผากเราผากบอกเฮาว่า
เวลาเสร็จ ตากแห้งไว้ให้ เอฟ ซี กิน
เราผากบอกเฮาว่า
เพิ่น ยาก
บอกสาวจ้อยนี่เด้อเรา ให้เราผากเขียดมาให้กินแหน่ โอ้โควิดผากบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ขออภัยหลายๆเนาะ
จัดได้พี่น้องนะ รับแต่คอมเมนต์นะ
ทางนั้นเพิ่นอยากเขียดเนาะ
ครับ
ทางนี้อุกนำบ่มีเงินใช้พี่น้องเอ้ย
เปิดใส่พี่น้อง
กำลังช็อตเลยช่วงนี้ จนเงินเติมบัตรก็สิบ่มีเนาะ
เรื่องหายเรื่องหน้า
อันนี้บ่แม่นขอเงินเด้อพี่น้องอันนี้เว้าความจริงเนาะเพราะว่ามันเปลืองอีหลีบัตรอยู่เอ่ออยู่ประเทศลาวเนาะ สิบพันกีบบางทีได้แต่สองคลิปสามคลิปพี่น้องเอ้ยเปลืองแรงขนาด มื้อหนึ่งเบิดสองสามบัตรก็สิบ่ไหวเลยเนาะ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องถ้าบ่ได้ลงคลิปเนาะ แต่ว่าเราก็สิพยายามลงให้เบิ่งอยู่เนาะ
เป็นลำดับเนาะ ไปที่
ว่าเราสิได้ถ่ายเบิ่งเวลาเราเฮ็ดหยังกินหยังเนาะกินข้าวกินน้ำ
ยุ่งลายไปหน่อย
เพราะเราสิได้ถ่ายทอดอั่น ชีวิตครอบครัวเนาะ บ่ได้ปิดบังเลยว่าเรา บ่ได้แม่นคนร่ำคนรวยเนาะ บางคนอาจสิอยากอายเนาะเห็นถ่ายคลิปอาหารบ่หรูหราแบบนี้ แต่สำหรับเรานี่บ่อายเนาะพี่น้อง เพราะว่า กินส่ำเราได้ใช้ส่ำเรามีเนาะ บ่หรูหราปานใดก็ช่างแหละ กินส่ำมีแหละพี่น้องเอ้ย
ไปที่ ก็ของเรา
ลุงเพิ่นละถามแต่นาทีเนาะพี่น้องเป็นคาแรกเตอร์ของเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ <laughs>
นี่เขาแรกเป็นเยี่ยมนะ
กินข้าวแล้วเพิ่นว่าสิไปเยื้องเขียดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เยี่ยแรกสมมติอาบน้ำ แล้วก็นอน
<laughs>
หาการเก็บกบกบกัน
การคือเก่าพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิหากินหยังเนาะนอกจากเขียดจากกบ คันว่าเฮ็ดก็บ่ได้ไปมื้อนี้ก็พี่น้อง ได้น้อยเดียว
คิดถึงไม่ครับเบิร์ดไทยพี่น้องเบิ่งเลย
<laughs>
แล้วรอบหน้าพี่น้องเขาสิถ่ายเบิ่ง
เออเพิ่นเพิ่นว่ามีช่องเพิ่นมีช่องใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย
คลิปหน้า
ที่จริงก็อยากให้เพิ่นเฮ็ดช่องแต่โดนแล้วแหละพี่น้องอยากให้เพิ่นเฮ็ดแต่ปีกายพู้นแหละแต่ว่าเพิ่นก็หาก็ลงคลิปมื้อนี้เนาะ ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเริ่มต้นใหม่เนาะ ในอนาคตเพิ่นอาจสิได้เป็นยูทูบเบอร์เนาะก็อาศัยพี่น้องสนับสนุนนี่แหละเนาะ เพราะ เอฟ ซี เพิ่นหลายเนาะลุงเพิ่นนี่
แซ่บๆพี่น้อง ตัวนี้มันจะเป็น ซั่วอึ่งพี่น้อง
สั่วอึ่งบ่นี่ จะคือป่นเฮาว่าป่นบ่แม่นบ่
ซั่วอึ่ง
สั่วเนาะ
อึ่งหกตัวพี่น้องพี่น้องเคยกินบ่อึ่ง
เออ เออเพิ่นก็สิเคยกินอยู่บางคนก็เป็นคนอีสานเนาะของ
ถ้าเคยกิน ตอบคอมเมนต์มาได้พี่น้อง
เอฟ ซี บางคนก็
อืม อืมเผ็ดเลย
อ่ะ ใช่ไหมนี่
เผ็ดบ่
ไม่ต้องค่อยนะ
อืมอะไรเผ็ดแท้
อืม
น้ำพริก
เฮ็ดหยังก็ยากเนาะพี่น้องยากนำโควิดเนาะ
อืม
จักปานใดโควิดสิวิดจักเทื่อหากบ่วิดจักเทื่อซื้อโควิดหากบ่วิด การหาเงินหาคำก็ยากเนาะบ่ว่าอยู่ไส อยู่บ้านนอกบ้านนาก็ยากคือกันพี่น้องเอ้ย ลำบากคือกัน
อ่ะเผ็ด เผ็ดแห้งขนาดจนหายเลย อ่ะเพื่อนสวัสดีพี่น้อง เมื่อพบเมื่อพบกันใหม่พี่น้อง
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
ลาพี่น้องบ๊ายบาย
พ้อกันใหม่คลิปหน้า F
ฝากชอบพี่น้องติดตามชอบพี่น้อง
เออ
อย่าลืมติดตามพี่น้องเด้อ แล้วกดแชร์พี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ยช่องนันๆเนาะ
ลาพี่น้องบ๊ายบาย
ฝากกดติดตามด้วยเด้อ ขอให้ ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ย สบายดีสุขภาพแข็งแรงเนาะ